คุณผู้ชมคะจากพิษของโควิด สิบเก้า นะคะทำให้หลายๆอาชีพเนี่ยก็เดือดร้อนไปตามๆกันเลยนะคะอย่างเช่นกลุ่มนักดนตรีค่ะที่จังหวัดระยองเองนะคะกลุ่มนักดนตรีกว่า เจ็ดสิบ ชีวิตตกงานนะคะจึงได้ยื่นข้อเสนอ สาม ข้อร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ว่าราชการจังหวัดระยองค่ะ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดระยองนะคะนายปกรณ์บรรจงราชเสนาณอยุธยาหรือยอดหมวดแดงอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะเขาเป็นตัวแทนนักดนตรีนำรายชื่อนักดนตรีตามผับในเมืองระยองกว่า เจ็ดสิบ คนเลยนะคะยื่นหนังสือกับนายชนะเอี่ยมแสงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองค่ะหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ขาดรายได้นะคะทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเองก็กล่าวว่าปัญหาความเดือดร้อนจากกลุ่มต่างๆก็ไม่ให้เฉพาะแค่กลุ่มนักดนตรีทางจังหวัดเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะมีการประชุมเพื่อหาทางช่วยเหลือรวมทางมาตรการในการผ่อนคลายด้วยซึ่งทุกปัญหาก็จะมีการรวบรวมข้อเสนอเสนอไปทางรัฐบาลค่ะเพื่อหาแนวทางแก้ไขแล้วก็ช่วยเหลือค่ะทางด้านของผู้แทนนะคะจากทางกลุ่มนักดนตรีหรือว่ายอดหมวกแดงเนี่ยก็บอกว่ากลุ่มนักดนตรีเป็นกลุ่มแรกที่ถูกปิดแล้วก็เป็นกลุ่มสุดท้ายที่จะเปิดให้นะคะนี่น่าเห็นใจมากเลยทำให้ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเรื่องของการขาดรายได้ต้องแบกรับภาระหนี้จึงต้องการให้จังหวัดช่วยเหลือสามข้อค่ะคือขอให้เจรจากับสถาบันการเงินช่วยพักชำระหนี้แก่นักดนตรี แล้วก็หากสถานการณ์ปกติก็ขอให้ธนาคารช่วยเหลือโดยการปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำและสุดท้ายนะคะคือขอให้ทางจังหวัดหาอาชีพรองจากการเป็นนักดนตรีเพื่อจะได้มีรายได้นะคะเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์สักนิดนึงค่ะ
ประกอบอาชีพนักดนตรีนะครับ นักดนตรีแล้วก็คนคนทำงานกลางคืนในจังหวัดระยองนะครับ พวกเราเดือดร้อนค่อนข้างที่จะมากครับ ที่ถูกถูกถอดออกจากการทำงาน และเป็นกลุ่มสุดท้ายที่จะได้เข้าทำงาน